สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูนิวอีกครั้งนะครับ ในการเรียนวิชาสุขศึกษา และพละศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การดูแลรักษา หูของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับครูนิว มีเกมมาให้พวกเราเล่นนะครับ มีเกมให้พวกเรามาทายเสียงกัน ว่าเสียงที่เราได้ยินคือเสียงอะไร ไปเล่นกันเลยครับ เสียงที่หนึ่ง มาลองทายดูกันครับว่าเป็นเสียงอะไร ไปดูคำตอบกันครับ คำตอบก็คือ เจ้าแมวเหมียว เรามาทายเสียงที่สองกันต่อเลยนะครับ ว่ามันคือเสียงอะไร เด็กๆได้คำตอบกันยังครับ ไปดูเฉลยกันดีกว่าว่าตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมครับ คำตอบก็คือ เสียงของนกครับ มาดู กันในเสียงที่สามนะครับ ว่ามันจะคือ เสียงอะไร ได้คำตอบกันยังครับ ไปดูกันครับว่าคำตอบของนักเรียน จะถูกหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือ เสียงฟ้าร้องนั่นเอง ครับตอนนี้ ผ่านมาแล้วทั้งสามข้อ นะครับมีใครตอบถูกหมดเลยไหมครับ ยังเหลือให้นักเรียนทายอีกสองข้อนะครับ ไปดูกันครับ เสียงที่สี่ คือเสียง ได้คำตอบยังครับได้คำตอบในใจแล้ว เราไปดู กันว่า จะตรงกับสิ่งที่นักเรียนคิดหรือเปล่า คำตอบก็คือ เสียงน้ำไหล มีใครตอบถูกกันบ้างครับ และไปดูกันในข้อสุดท้ายนะครับ เสียงที่ห้านะครับ ไปกันครับ เสียงที่ห้า ได้คำตอบกันยังครับ เราไปดูเฉลยกันในเสียงที่ห้า เสียงสุดท้ายแล้วนะครับ คำตอบก็คือ เสียงแก้วที่แตกครับ มีนักเรียนคนไหน ที่ตอบถูกครบทั้งห้าข้อเลยไหม ทั้งห้าเสียงเลยบ้างวะครับ ใครตอบถูกหมดเลยเก่งมากๆเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเสียง และได้เล่นเกมกันไปแล้วนะครับ ครูนิวมีคำถามนะครับว่านักเรียนใช้อวัยวะใดในการฟังเสียงครับ ได้คำตอบกันยังครับไปดูกัน คำตอบก็คือหูใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ลักษณะของหูของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หูของเรามีสองข้าง อยู่ข้างศีรษะด้านซ้ายหนึ่งข้างและด้านขวาหนึ่งข้างนะครับ โดย หูประกอบด้วยใบหูและรูหูโดยใบหูเป็นกระดูกอ่อนทำหน้าที่รวบรวมเคลื่อนเสียงเข้าสู่รูหู นะครับ ส่วนหน้าที่ของหูก็มีหน้าที่ในการฟังเสียงต่างๆ เรามาดูวิธีการดูแลรักษาหูของเรา นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ทำได้โดยการทำความสะอาดหู โดยใช้ก้านสำลีหรือผ้าชุบน้ำ หมาดๆนะครับเช็ดเบาๆที่ใบหู ต่อมาก็คือ ห้ามใช้ของแข็งเคะหูนะครับ เพราะอาจเกิดการบาดเจ็บได้ นะครับ นักเรียนคนไหนนะครับ ที่ยังใช้ ไม้ปั่นหูนะครับ เราห้ามใช้นะครับ ต่อมาก็คือไม่ควรอยู่ในที่ที่มันเสียงดังมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ ระวังสิ่งแปลกปลอม เข้าไปในรูหูของเราครับ และข้อสุดท้ายก็คือ ไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆ เพราะอาจทำให้หูของเราอักเสบได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่อง หูของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมทำงานส่งครูนิวด้วยนะครับ คราวนี้นะครับทำงาน ส่งครูนิว ลงในสมุดนะครับ ครูนิวจะมี คำถามไปให้นะครับ แล้วนักเรียนเขียนลงสมุดนะครับ สวัสดีครับ